โอ้มาเบิ่งสวน นี่โอ้สวนมันอันนี้ สวนมัน วันศุกร์เฮ็ดเวียกแล้วพอดีมากินข้าวเที่ยง ถ่ายเบิ่งสวน โอ้คักๆแปะทางยาง สวนมันบักกว้างมีน้ำมีหยังอีกนี่ นี่ มีเขามีหยังอีก เขาให้ อันนี้มักนัด ต้นมักนัดบ่ทันเป็นหมาก ปลูกเขาให้ อันนี้มัน คอกไก่นี่ คอกไก่คอกไก่ พาเที่ยวชมสวน ธรรมชาติบ้านนา ต้นไม้ดู นี่อันนี้คอกไก่อันนี้ก็ได้ นี่คอกไก่แบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยนี่ ไก่นี่ อ่าโอ้ อืม อุดมสมบูรณ์พี่น้องมีความสุขดี อยู่ แบบ บ้านๆสบายใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุข อืม ม่วนๆอยู่แบบนี้นะบ่คิดหยังหลาย นี่ มีครบอุดมสมบูรณ์มีผักมีหญ้า นี่ หมากกล้วยก็มีนี่ มีก่อหน่อหมอกหน่อไม้ อุดมสมบูรณ์ นี่ยกแล้วยกแล้วทางนี้ยกแล้วทางนี้ ยกแล้วได้
เอาไหม
นี่มักแขวงขมนี่ อุดมสมบูรณ์ ก็หน่อหมอกหน่อไม้ มีมะเขือมี ดอกแค นี่ผักหญ้าโอ้อุดมสมบูรณ์ขนาด
ไก่ก็มีบ่
โอ้ อันนี้โอ้ บวยเซ่นี่
รับประทาน
คุณ ปลาก็มีพี่น้องก็อยู่นี่นะโอ้ เออ มีปลาลอยอยู่ได้ คักขนาด ผักขะก็มี อุดมสมบูรณ์ โอ้ทีมงานพ่อครัวนี่ นี่ป้ากำลังครัว
ไก่ป่าไก่ป่า
หัวไก่ป่าเลย
โอ้ นี่ โอ้
ไก่ป่าแลนลัดทาง
ครัวไก่ กำลังครัวไก่นี่ สุดยอดสุดยอดทีมงานพ่อครัวนี่ สุดยอดเลยโอ้ โอ้โหอุดมสมบูรณ์หลาย
คักแล้วนะเนาะ บรรยากาศก็ได้
โอ้อันนั้นเห็นเลือด เลือดขาวกับเพื่อน
งามๆธรรมชาติ หน่อไม้หน่อไม้ นี่ โอ้โห อุดมสมบูรณ์เลย